ครับ โอ้
จำฟันคือได้หลายแท้ลูก
ว่านแห
อ้อเจ็บอืม
ฮะ
ให้โอ้ย
ไอ้เต็มแหอัญญาเลยครับคุณอะ
น้ำกระเด็น
เอาว่าจำนี่ไว้แล้วค่อยเอาไปเองเอา
ไหน
จำนี่ไว้เอ
บ้าหรือสิเจ็บเอา
อ
ว่าจะเก็บบ่ลูก
เก็บป่ะอะเก็บไว้เก็บผีไปเก็บไว้อยุดใส่เขาผีอะไหนเอาให้โอ้บางเดียวครับอันนี้นี่ไปสักพัง
เอ้ยเลย
อ่านี่
พ่อจำมึงได้มัน
พี่ไหมได้มาหามือคนอยู่ไหมเนี่ยไว้บนเอาอืม
อย่าดิ้น
เออมีอย่างงามๆว่ะ เป็นฝูงเลยอะ
พอทิ้วพอทิ้วอะอย่าโยนมันถือหนูหนูเจ็บ
นะครับ ปลาเป็นฝูงเลยครับ มาเป็นฝูงเลยอะ
เด่นเลยลูก
เอาอ๋อทอดกรอบครับพี่น้องเฮ็ดทอดกรอบ
ผัดกรอบปลาเผือก
นี่ครับ เอาเอาเอาอันนี้มาใส่มันมันเบิ่งน้ำโอเคอะ
โอ้
เอาเอาขวานนี่เอาเอานี่โอ้ยหาปลาเป็นเว้ยลูกสาวไหมฮะหาปลาเก่งแต่ว่า
พ่อ
ตายแล้วแมวมันลำบากอยู่แล้วเอาให้ทีมงานขอไก่ก่อยบ่วะ
บ่ได้ยามหาให้เขาก่อยเลยเอาไปกินหวานบ่ได้
อะครับงามๆเอา
มันสิบ้านอีกบ่นี่
หวาน
อื้อพ่อเป็น
นี่ครับยังว่าผิดเลยปลาเนี่ยเนี่ยเพีย
บ้าด
เพียพี่น้องเออเพียเพียเพียเออปลานิดหน่อย อันนี้บ่เอาแล้วเอาบ่
เอาเอาเอา
เอาหมูเอาเลยเนาะ
เอออืมพอพ่อจับบ่เป็นบ่
คือบ่ได้พอมันเนี่ยว่ามันปากได้หรือมันปากได้ตัวนี้
ปักเอาใส่เอง
ฮะ
มันปักหนูไปแล้ว
อืม
เออ
สองมึงสองบาทไหมครับ
เจ็บ
เปิดให้เพิ่นมึงเนี่ยสองบาทอะ
จำเปิดฝาได้ลูก
ว้าว มีปลาตัวใหญ่น้ำอยู่ใสอยู่ดิพ่อมันข้าง
โอ้หากินง่ายแท้
ไผ
ต้องจะกินปลาขาวนี่
เลิกเรียนต่อ
แกะมานี่นะไม่หลายแกะแกะเอาแกะได้บ่ลูก
เลิกเรียนปุ๊บก็ว่าหาปลาเลยว่ะ
อืม อืมหาปลาส่งหนึ่งขวัญเลี้ยนเนาะ
หนูเนี่ยหาปลาอีกอะ
เอ้ยหาปลาเองบ่เก่งเหรอวะเนี่ยลูกพ่อต้องหาปลาเป็น
แม่หาเป็นปะล่ะ
พ่อต้องหาเป็น เอ้ยจับปลากับเก่งเว้ยพูดอะสองตัวพูดอะโอ้อะไรไม่ใส่ล่ะ
เออ
<laughs> ตั้งอะไรล่ะลูก
อะไรวะ
ไม่จับถือปลาคอใหญ่พอเด้อโอ้สองตัว
เบิ้งพ่อหนูจับ
ไป ไป
ไปแล้วไปแล้ว
นี่ระบอก
ระวังระวัง
เออแช่น้ำเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราใส่ใส่โอเค ครับ เดี๋ยวไปลงไปอีกก่อนครับไปเลยไปเลยไปเลย.